One, two, three. ล้มเลย
มาประโยชน์
อึ๊บ
หอบกันมาแต่ละคนหอบกันมาเลย
โอเค เอาพักดื่มน้ำก่อนครับ พักดื่มน้ำ ดื่มน้ำเร็ว เอเดนครับ ดื่มน้ำก่อนครับ กินน้ำก่อน พี่ว่ากินน้ำแล้ว อุ้ย
งานกีฬาสีที่สุดยอด เอาอันนี้
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมหรือยังครับ One, two. เออ ยัง ยัง ยังไม่ได้เป่าเลยใช่ไหม ครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม ไปสิ โอ้ย ไม่ต้องทำเหมือนพี่ก็ได้
โอเค รอบต่อไป
หวาน รอบสุดท้ายนะคะ รอบสุดท้ายนะ พักเหนื่อยกันนะ เอเดนลืม นับเองไปเอง One, two, three, go. น้อง Eva น้องเหนื่อย Eva น้องเหนื่อย โอเค พักก่อนนะคะ
เอาใหม่ พักเสร็จแล้วเอาใหม่